ตรงนี้ไปเห็นเห็ดดินก็เก็บไปนำเนาะจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับ ที่ติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือพาลุย channel ครับ ทางเพจทางยูทูบเนาะ
จ้า
วันนี้จะพาเข้าป่าเข้าดอยหาเห็ดก่อแดง เห็ดดิน เห็ดรวมทั่วไปครับ
จ้า
นี่จะหมานก็เอาลุ้นด้วยกันเนาะ ร่วมเดินทางเข้าป่าเข้าดอยด้วยกันครับวันนี้
ไป
สวัสดีครับ ครับ โดดมาประมาณนั้นเนาะ
จุ่มแดงแหกหมาเนาะจ้ะ
ครับ
นี่ บานแล้วดิ
ครับ นี่
จุ่มจุ่ม
จีจี ครับ
มื่นแล้วจ้ะนี่ฝนตก
ครับ
ข้างในอะ สองดอก
เป็นดอก
อุ๊ย อ๋อ อยู่ใต้ ใต้ไม้ จุ่ม
มันจีน้อยอยู่เนาะ
จ้ะ
จีครับ
ได้น้ำฝนสีสดใส เรื่องสาบลาบสิบลีบ
ครับ
โอ้ เห็ดตะไคร้โพนนี่บ่ยอมแพ้เด้เนาะ
ออกเรื่อยๆเนาะ
นี่ว่าเมืองจ้ะเนี่ย เป็นขาวๆอยู่ หาเอาบ่ทันได้เนาะ
ครับ ปล่อยไว้ก่อนเนาะ
ขาปวกกิน
ได้อยู่ โอ้
ถึงกับปั่นอีกแล้วจ้ะเนี่ย ซ้ำกันเลย
โอ้ โอ้ ดู
ปาด
โอ้
จี้กับม่วงๆนะจ๊ะเนาะ พี่นะ โอ้ย เนี่ยเม็ดหน่อยเพิ่น
ครับ
เนี่ยเอานี่ปกไว้ก่อน
ครับ
แก่นดีขนาดจ้ะ เอาไว้ก่อน บานกำลังงามเนาะ เออ โอ้ ขากับชมพูงาม ปาด จุ่มบ่แพ้เห็ดกอเลยเนาะ
นี่เห็นดอกสองดอกเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยอยู่ครับ
บานหนึ่งดอก ปาด กำลังบานใหม่ๆ เนาะ
ดู รุ่นเดียวกันหมดเนาะ
จ้ะ
ดู
ว่านเบาใส่ซองอยู่บ่เห็นเลยเนาะ
ได้ทั้งฝนได้อากาศเนาะ ไงเว้ยครับ สีเดียว
จุ่มตาหักคัก นี่จ้ะ
เก็บ
ลงไปบ่ถึง <laughs> ตะกอนลงไป
ครับ
ใบไม้ปกไว้ <laughs> พอได้บาน
จ้ะ
เห็ดกำลังออกใหม่บ่เนาะ
ครับ
ดอกน้อยเนาะ โอ้ จุ่มขาหาย เห็ดกำลังเกิดใหม่สองเสานี่บ่ <laughs> คือดอกหน่อยอยู่ จี้ละค่ำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า
บาน
ดอกกำลังงงๆ งะๆ ขนาดเนาะ
ดอกน้อย
ดอกน้อย สองดอก เอ้า อันนี้คือหัวหัก
แมงกัดเนาะ ซ้ำ
มีสองดอกบ่ห่มเนี่ย แมงกินขาตลอดเลยเนาะ
ขามันดำ
<laughs> หัวแดง แดงดีจังว่าเนาะจ้ะเนาะ บานงะๆ เนาะ
ครับ
บานตองน้ำฝน นี่ขนาดดอกไม้ ต้องตัดนะ ต้องตัดเถอะ อ๋อ มาเมืองนี่จ้ะเนาะ อ้า ขึ้นน่ารักแท้
โอ้ ดอกงาม ครับ
โอ้
โอ้ ดู
ดู งามแท้งามว่าแต่เนาะ
ครับ
โอ้ย ดอกนี้ได้บ่
เอ้ย
โอ้ย นี่
แต่คือว่า
ไปให้คนเฒ่าคนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
งามจ้ะว่ะ
ครับ
ดอกใหญ่ งามงามงาม ได้ไหมเอ่ย
โอ้
สองเท้าอยู่เนาะ โอ้ กำลังงะ งามอยู่หัวใช่วะ ใบไม้เพิ่นหนาจ้ะ แนมบ่เห็น เอาดอก ส่องดีๆ
สีส้มเนาะ
จ้ะ
ออกส้มๆ
โอ้ย คู่กันยังเหมาะ
ปาดโท้ ปาดโท้
แต่ปาดว่าจ้ะนะ
โอ้ ครับ
ดอกยังนะ จุ่มน่าฮักน่าฮักเลย
โอ้
โอ้ ดอกหนา ดอกเนาะ ดอกใหญ่คักจ้ะเนาะ
ครับ
เก็บมื้อใดก็สะออนมื้อนั้น
ครับ
โอ้ย จุ่มใหญ่ๆ
น้อยๆ ไว้ก่อนเนาะ
ปลูกไว้ก่อนเนาะ
ครับ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ครับ
ไปหนีบ่ เกือบหน้าจะแตก ดีต่อฝนห้วยเนาะ ถ้าบ่ตกมื้อนี้แตกแท้
ตกมีปลาแดดเนาะ แดดมันส่อง
ดอกหนาแฮงเนาะ โอ้ย จ้ะมึง ดอกละ 2 ขีดมันก็ได้
โอ้
เนี่ย
ส่อง
จูม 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 นี่จ้ะ
สอง
โอ้ จูม
เนี่ย หักตึก
โอ้ อยากไปบ่ มาตึงวัน บ้านตึงวัน ได้ไหม โอ้ ปีกแดง ตึงจีตึงบาน แดง อันนี้กอกรอบ มันกอแดง น่าจะกอกรอบ
กรอบ
กอหน่อยเนาะจ้ะ โอ้
ตัว ขนาดค่อยกะไกล
มันย้ายบ่ออกเลย ทีละดอกเนาะ โอ้ ดอกยางงามเลยจ้ะ สะออนเห็ดแต่ละดอก โอ้ย อันนี้ปลวกกิน โอ้ยดอกบ่งามหนึ่งเนาะ
ทั้งท่าจะดี
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ สีส้มเนาะ
จ้ะ กอส้ม
จุ่มงามๆ
ถึงกลางหน่อย อู้
แปด คู่กัน
อันนี้บาน
สอง
ขนาดมาทุกมื้อนะเนาะ จุ่มก็หลาย บานก็หลาย
ครับ สามดอกเรียงกัน
ปาด ปาด ปุกเนาะ
อ้าว มันบ้านดอง ใกล้ๆ กันนี่
โอ้ย
บาน
โอ้ย <laughs> บ่อยากไปนำ อ่ะ หนึ่งดอก เอาไว้เพิ่นใหญ่เนาะ
นี่นะ
โอ้ จุ่มบักใหญ่ ดอกเดียวเนาะนี่เนาะ
ครับ บานงาม
ถุงนี้ไว้เห็นเห็ดดินก็เก็บไปนำเนาะจ้ะ
ครับ
จุ่มถ้วยดอก โอ้ย ขาเป็นแมง
ครับ
เกือบไปไหม <laughs> ย่างเถลิดเพิ่น ป๊าด ดอกบางงามเนาะ นี่ใส่ดอกนี้ หมู่เพิ่นอยู่พี้ สองดอก ทำหัวหยังนี่ ป๊าดโธ่
โอ้
จูมกำลังหนาหักเนาะ ขึ้นดอกหนึ่ง ปาด สองจุ่มแดงปลึ้งเลย บานข้างล่างค่ะ ได้อยู่
เกิดในกอนี่เนาะ
เอากอพี้ก่อนเด้อ
กอหญ้า กอหยัง
อุ้ย เกิดยังได้จังดุดออก ที่ว่างปะเลอะ <laughs> บ่ออก
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะ
เอาเดี๋ยว
โอ้ จัดเหมาะ <laughs> บานใหม่ๆ
จูมครับ
ตาฉันก็คือไก่นะ
ปลาโคเนาะ
ดุดหัว โอ้ย ดอกหนาแห้งเนาะ
ครับ
จ้ะ ป๊าด สีชมพูอองตอง สองดอกจ้ะ โอ้ย
อยู่บนดอยสูงครับพุ่น
วิวงามขนาดเนาะ
ครับ
โอ้ย ดอกเป็นใหญ่ก็เนาะ โอ้ย เป็นแต่หลังเต่า อุ้ย กินฮอดทางล่างแล้วเนาะ ครับ คือสิงามคักเลยจ้ะ กำลังออกป่าไฟไหม้เนาะ ซ้ำนี่ก็เต็มหมดแล้ว บ่มีหยังใส่ โอ้ย แต่ละดอก พรีเมียม เกรดเอพรีเมียม
บัง บังเลยมาก
มาถึง มาถึง
พุ่นครับ
โอ้ย นี่ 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 นี่
ไงดอกหนาเนาะ
จ้ะ ดอกมันงามคักเนาะ ป้าด แต่ละดอกเนาะ
ครับ
อุ้ย ดอกใหญ่ดอกหลวง ดอกนี้ แม่ง
แม่งสีขาวไป
โอ้ย หลังกำลังจะงะ โอ้ เว้นมื้อไว้มื้อวานนะจ๊ะเนาะ
ครับ
บ่ได้มาทางนี้ หาบ่ใส่ใบใส่
ครับ
นี่ ปีกชมพูอยู่เนาะ
ครับ ดอกเป็นไงแท้เนาะ ตัวนี่ครับ
มื้อวานตอนนี้บ่าวชัยย่างมาบ่ฮอดเนาะ ก็เลยได้บาน ตูมเพิ่นเหลือดอกหนึ่ง สองดอก กำลังบานสาวเลยเนาะ
ใส่ก่อน
แข็งดีขนาดเลย
เอาอีกเนาะ
กำลังเป็นหนังเต่าทั้งนั้น โอ้ย
ครับ
เก็บไปหลายไปยังไงเนี่ย โซนไฟไหม้กำลังลงมามื้อแรกนี่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
กำลังออก ป่าหินนี่จ้ะ มีแต่สองบ่าวได้ลงมาเมื่อวาน
ครับ อันนั้น
โอ้ย บาน
โอ้
ออกไปแล้วเนาะ มาป่าบ่หินจะเนี่ย โอ้ย ครับ ออกป่าเห็ดหลังแหล่ แดงหาแดงหาม
แดงหาแดงหาม
ออกไปจุ่มเดียว
ดอกหนาอยู่
จ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย หนาสิแตกแล้ว มันอยู่ในป่าหินเนาะ
ครับ มันเป่งด้วยเนาะ
จ้ะ
แดดมันส่องครับ
โอ้ย หัก ขาเพิ่นบ่ขึ้นมานำเนาะ แดงแข็งจังวะเนาะ
ครับ ครับ
ไล่เก็บใส่ถุงนั่นจ้ะเนาะ ค่อยไปถอดใส่กระตา ตามันหนัก โอ้ย ตัวนี้ผมเมื่อยอ่อนเลย ไม่ใช่ เก็บเห็ดจนวิน
ครับ สามดอกครับ
โอ้ย สีชมพู ชมพูดีจังเลย
มีหลายดอกนะ เจ็ดแปดดอก
น่าจะแตกละ
ครับ เดี๋ยวนะ ครับ
โอ้ โอ้โห นี่ขายตลกกันนะ เนี่ย ดึงมันเลย
ตายก่อนครับ
บ่ใช่ ยังบ่หมดเตื้อ
ได้อยู่ โอ้
อันนี้บ่ได้ละ
ครับ เนี่ย
โอ้ จะได้คือเป็นจั่งซั้น แม่นเห็ดกอบ่ล่ะ กอปลอมหรือกอแท้
ดูด้วยกันน่าจะเป็นของแท้ เห็นดู
อ๋อ แม่น
ครับ
ขาดำแม่นเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
นี่ข้างในเพิ่นซ้ำ ไปนึ่งหวานๆ นี่อยู่ หากลับกันแล้วเนาะจ้ะบัดนี้ โป่งเมือแล้ว เต็มทุกตาละ
ล้นใส่ถุงต่อ
จ้ะ
ครับ ถุงก็มีสิใส่ละ
มันเอาเมือยาก
ครับ
มันไกลเนาะจ้ะเนาะ ครับ มันหาเมือยาก บานยังงามเลย
ครับ
โอ้
ตัว
ดอกมาตรฐาน
โอ้
ดอกใหญ่คักเนาะจ้ะ
ครับ
โอ้ ปะโถ
โอ้
จงไว้ใหญ่เนาะดอกนั้นเนาะ
ครับ ผลงานของเฮาวันนี้ก็ โอ้โห หมานนำแล้ว
หมานคักหมานแน่เนาะจ้ะ
ครับผม
หมาน หมานปลาล่ำปลาเหลือ
โอ้ หมานแต๊หมานว่าครับเนาะ นี่ครับ ดอกจูม ดอกบาน เหมาะๆ ทั้งนั้นเลยครับ
จ้ะ
อ๋อ ตานี่ดอกจูมเนาะ จูมดอกเนี้ยครับ แต่ละดอกเนาะ มีทิฏฐิเลยครับ ครับผม ไป
ออกคักเนาะจ้ะเนาะ เห็ดก็ได้ ออกทุกเห็ดเลย
ครับผม
ยกเว้นเห็ดระโงก
<laughs>
เฮ้ย เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดตะไคร้เนาะ
ครับ ออกอยู่
จ้า
ครับผม ครับ คลิปวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเน้อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวเหนือพาลุย channel ครับ ทางเพจ ทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า